นกน้อยทำรังยิ่งใหญ่ ลักษณะโชคชะตาชาวราศีมังกรเป็นแบบนี้ บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นกน้อยทำรังยิ่งใหญ่ ดวงชะตาท่านธรรมดาธรรมดาที่ไหน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชค สมหวังตั้งใจหมาย นกน้อยไม่ต้องทำรังแต่พอตัวหรอกครับ ทำให้มันใหญ่ๆไปเลย เพราะว่าโชคชะตาท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งยิ่งใหญ่ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่เกรียงไกร อำนาจบารมีวาสนา ด้วยบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาโถมนำ มาที่ตัวท่าน ทำให้ท่านผิวพรรณผุดพองจิตใจแช่มชื่นหน้าตาสดใส มีเงินมีทองฟูฟ้า จะทำอะไรก็แช่มชื่นเดินทางไปแดนไกลต่างประเทศ ก็ใช้เงินอย่างมีความสุขไม่ใช่มีเงินแล้วไม่มีความสุข ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีวาสนาและใจยิ่งใหญ่ จะทำอะไรก็จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด สุขสันต์หรรษาโชคชะตาในช่วงนี้อาจจะมีคนประจบประแจงเป็นพิเศษเป็นอย่างมาก ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดชะตาชีวิตจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมา เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ จะทำอะไรต้องมีการแบบแผนประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างจัดแจงตามแบบแผนด้านซ้ายเป็นเสือขาว ครับซ้ายมังกรขวาเสือขาวจัดแจง ด้วยบุญกุศลวาสนาเราสายมูเตลู ท่านควรรู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาจะยิ่งใหญ่เมื่อถึงเวลา มุ่งตรงไปข้างหน้าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่โชคชะตาของท่านอาจจะโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเหมือนโดนสามี นะครับกลั่นแกล้งในโชคชะตา เขาทิ้งเราไป เขาลาจากเราไป นะครับเปรียบถึงดวงชะตาเฉยๆนะครับไม่ได้เปรียบถึงว่าใครทั้งนั้น โชคชะตาของท่านเหมือนโดนบีบบังคับ ถ้าตามดวงชะตาโชคบอกบอกได้เลยว่าโดนบีบบังคับภาวะจิตใจอ่อนโยน แต่ว่าด้วยความที่อ่อนโยนของท่านท่านจะสร้าง รังอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ความยิ่งใหญ่ความประสบความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน และท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมา มันทำอะไรมันรู้สึก มันออกมาจากภาวะจิตใจของท่าน มันเปล่งประกาย เรือนร่างของท่านรู้สึกอยากจะปลดปล่อย อยากจะนวดนะครับอยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันสดชื่นนะครับไปท่องเที่ยวครับ โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงเฮงแสงทางโค้งนะครับเงินไหลลงมาจากฟ้า ฟังดูแล้วอาจจะแปลกแต่ผมบอกเลยว่าโชคชะตาแบบนี้ท่านควรรับเอาไว้ ความสุขสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครบางคน ใครบางคนท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นอย่างมากที่สุดท่านอย่าใจอ่อน โชคชะตาของท่านต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและใช้เล่ห์เหลี่ยมอยู่อย่างเทาๆจัดแจงตามแบบแผนประเพณีและความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว ความสุขความเจริญความร่ำรวยเงินทองเริ่มจะประเดประดังเข้ามานะครับไหลมาเทมาสังเกตให้ดีมันมีสัญญาณ โชคลาภบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาความเฮงความรวยความปังประสมเร็จ อำนาจราชสีห์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทำอะไรก็ใหญ่กว่าเขาได้เปรียบกว่าเขาแต่ว่าต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น อย่าให้ไฮยีน่าตามไล่กัด เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่ก็ต้องมีคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย นะครับตัวเล็กจะทำร้ายเขาก็ทำไม่ได้ พยายามเหยียบย่ำกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล เพราะว่าอำนาจบารมีวาสนาท่านมีไม่ใช่ไม่มี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรถใหม่ป้ายแดง นะครับโชคลาภเงินทองนะครับ มีบารมีวาสนาแล้วควรที่จะต้องจัดแจงสร้างบารมี ครับทำให้คนมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด ครับตามแต่คุณงามความดีจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านจะเปิด ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางนะครับพูดคุยเจรจารับทรัพย์เงินทองกลับเข้ามานะครับเข้ามาในบ้านทำให้บ้านครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใช้หนี้ใช้สินหมดหนี้หมดสิน ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน อำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายถูกหวย มีโชคลาภเงินทองบารมีสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิด นะครับดวงชะตาท่านมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ดีดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาว จะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านควรที่จะต้องใช้แว่นขยาย ส่องดูดวงชะตานะครับกับเลนที่ดีเลนร้ายจัดแจงตามแบบแผนใช้ไม้บรรทัด นะครับวัดกับปัญหาต่างๆ เส้นชะตาชีวิตเป็นเส้นที่เรียบร้อยผมบอกได้เลยว่าชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ฝั่งเกาะแสดงว่าชีวิตผู้ท่านจะต้องมีความสุขสงบสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเส้นชะตาชีวิตความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน โชคลาภของท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งพุ่งชนเส้น ผมบอกได้เลยว่าสมองท่านกำลังปราดเปรื่องฉลาดเฉลียวชัดเจนเอาจริงเอาจังเรื่องร้ายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นประเดประดังเข้ามาแต่ว่าท่านก็ปัดเป่าไปได้ นะครับผมด้วยดวงชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนานะครับผู้คนต่างๆไม่ค่อยยอมเชื่อในสิ่งที่ท่านมีนะครับเพราะฉะนั้นท่านทำไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปสนใจดวงชะตาท่านตกตำแหน่งวาสนาจึงถือว่าเป็นบุคคลผู้นั้นเป็น ตัวของตัวเองสูงมาก นะครับมีผลดีและผลร้ายเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างความสุขนะครับอายุยืนยาวนะครับหลักฐานแห่งความสำคัญเกิดขึ้นนะครับโชคชะตาที่ดินนะครับอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จนะครับท่านจะทำสิ่งใดก็จะสมดังปรารถนามีความสุขในชีวิตและมีความรักที่สงบ นะครับโชคชะตาไม่ค่อยมีศัตรูในช่วงนี้ นะครับผมถ้าดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้นะครับปล่อยไปตามดวงชะตาอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าดวงชะตาท่านไม่เป็นตามลักษณะนี้ให้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานเพราะว่าดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นท่อนไม้แห้ง ท่อนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน